สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูโบก็จะมาสอนวิธีการทำใบงานแบบออนไลน์นะคะ อันดับแรกเราเปิดลิงก์ที่คุณครูส่งให้นะคะ ลิงก์นี้ก็จะเป็นลิงก์ใบงาน เปิดปุ๊บก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ เด็กๆก็เขียนไปเลยค่ะ ชื่อนริศ นามสกุลอะไร ใส่ไปให้เรียบร้อย ชั้นปไหน เลขที่อะไร อันนี้คือสมมตินะคะ แล้วเราก็มาดูการแสดงท่าทางเลียนแบบสัตว์ ให้จับคู่ การเคลื่อนไหวร่างกายที่มีความสัมพันธ์กัน และระบายสีให้สวยงาม ระบายสีให้สวยงามนี่ตัดทิ้งเลยเนาะ เพราะเราระบายไม่ได้ เป็นใบงานออนไลน์นะคะ เราก็มาดูอันนี้คือท่าอะไร อันนี้สมมติคือท่าช้างใช่ไหม ครัวท่าช้าง แล้วเราก็ทำไปเลยค่ะ อันนี้ครูโบจะทำมั่วๆไปก่อนนะ ทำมั่วๆไปก่อน เด็กๆไปดูกันเองนะ เด็กก็ขีดนี่มันจะมีรูปดินสอให้เรา เนี่ยดินสอแบบนี้ติ๊กไปเลย มั่วๆสุด อันนี้ครูทำมั่วแต่เด็กๆทำให้ถูกนะคะ ถ้าครูทำให้ดูเด็กๆก็จะตอบตามครูนั่นเอง แล้วเด็กๆก็กดตรงนี้ finish แล้วก็กดตรงนี้นะคะนี่ กดตรง อีเมล ส่งไปให้คุณครู แทง แล้วเขาจะขึ้นอันนี้มา หนูก็ใส่ชื่อหนูเลย ชื่ออะไร กรุ๊ป 3 พอ3แล้วกัน subject วิชา ศิลปะ แล้วก็อันนี้สำคัญนะคะ มันต้องมีโค้ดนะคะ สำหรับโค้ด หนึ่งจะเป็นอีเมล ใส่อีเมล อีเมลก็เป็นอีเมลนี้เลย เด็กๆเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวคุณครูเขียนใหญ่ๆให้ ถ้าไม่เป็นอีเมลก็เป็นตัวนี้ก็ได้ค่ะ คีย์เขาเรียกว่าคีย์เนาะ อันนี้คีย์ของครูโบ คีย์ตัวนี้ เด็กๆก็ stop แล้วก็ดูนะว่าจดใส่กระดาษไปเลยว่าคีย์อะไร แล้วก็อีเมล เลือกอันไหนก็ได้อันใดอันหนึ่งนะคะ เลือกปุ๊บ พอเด็กๆได้ปั๊บ เด็กๆก็ส่งเลยค่ะ send ส่ง ตริง ตกลง เรียบร้อยแล้ว พอมันเรียบร้อยเสร็จครูโบก็จะไปตรวจนะ เดี๋ยวคุณครูจะไปตรวจ พอไปตรวจเพื่อว่าเมื่อกี้ได้กี่คะแนน อ้าว ไปไหนละ มา เมื่อกี้ได้4เต็ม10 2เต็ม10 โอเค สำหรับใบงานทำแบบนี้นะคะ เช่นเดิมไม่เข้าใจให้แชทหาครูโบส่วนตัวนะคะ โอเค ตั้งใจทำนะคะ สวัสดีค่ะ